ใครยังอยู่บ้างเนี่ย <laughs> นะคะเนี่ย144 177 ส่วนอันนี้วงโตขึ้นมาอีกนิดนึง 443 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ อันนี้ทดลองใช้ดู แล้วเมื่อคืนคือก็แปลกใจมากเหมือนกัน คือเมื่อคืนเนี่ย ไม่แน่ใจว่ายังไงตอนก่อนจะนอนนะรู้สึกว่าใจเต้นแรงผิดปกติ เหมือนเป็นคนที่หัวใจเต้นรัวๆนะคะ หลังจากนั้นก็เอ๊ะทำไงดีก็เลยจริงๆอ่ะเมื่อคืนไม่ได้ใส่ แล้วก็ไปหยิบวงนี้มา ไปหยิบ tensorring วงนี้ที่ 443 เมกะเฮิรตซ์มานะคะ แล้วก็ลองมาสวมดู ปรากฏว่า เอ้ยทำไมแบบมันรู้สึกดีขึ้น แล้วก็ หัวใจไม่ได้เต้นแรงมากนะคะ แล้วก็หลับไปได้โดยง่ายเลยนะคะ ซึ่งก็คุณต้องลองด้วยตัวเองเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วก็ข้อมูลความรู้ที่คุณก็จริงๆแล้วคุณสามารถที่จะไปหาดูได้นะคะ แล้วก็ในบ้านฟ้าในช่องของครูเนี่ยใน Facebook อะนะคะ Facebook Fanpage เนี่ยก็มีการลงข้อมูลที่ว่าให้ความรู้ไว้ด้วย มีการแชร์นะคะอ๋อแล้วก็มีล่าสุดที่พี่พีททองเจือนะคะ ไปคุยกับคุณ มีอยู่ช่องหนึ่งนะคะของช่างนุนะคะ คุณก็เข้าไปดูครูก็แชร์ลิงก์ไว้อ่ะถ้าคุณไปดูคลิปนั้นจบคุณอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ